โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาสอนการ ลงมอด Minecraft ซึ่งมอดนี้ชื่อว่ามอดโปเกมอนโกนะฮะ มอดโปเกมอนโกนี้จะเป็นยังไง
ไม่รู้
ไปดูกันเลยลืมบอกไงลืมบอกนะฮะ พวกก่อนที่จะไปสอนลง พวกเราไปรีวิวกันก่อน โอเคนะครับ มาเริ่มเลย เริ่มรีวิวกันได้ เปิดเดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
โอเค
เนี่ยฮะ
แล้ว
เปิดมานะ มันจะให้เลือกโปเกมอน เลือก
เลยนะ
ซึจิคังเงะโอเค
ตัวเต้าอ่ะ
เออ ผมเลือกซึจิคังเงะ แล้วสักครู่
ปลากระพง
โอเค เรากลับมา
เนี่ยบูม บูมดูนะ
พบกับเนี่ย
นี
โปเก่ดิส ที่รักษาโปเกมอนที่คุยกับด็อกเตอร์พีซี โปเกบอล เรดบอลอันตราบอล โอเค เราจะมาจับโปเกมอนดูโปเกมอนของเรา กดปุ๊บ วิธีอัญเชิญโปเกมอน จุ๊บ เก็บมา
ไอ้ไอ้บูมดูเนี่ยนี่
โอเค เราไปจับปิกาจูกัน เราไปจับปิกาจูกันเลย
ไปหาไปหาปิกาชูดิ
กำลังหา โอเคฮะ
บินเอาดิ
อันนี้ค่อยทิ้งนะฮะ
ไอ้พวกไอ้บินเอาดิ
เราไม่จับ โอเค
ดี
เราเก็บอันนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราจับพจมะได้แล้วครับ ซึ่งเสียเกรดบอลเป็นหนึ่งลูกครับ โอ้โห เปลืองสิ้นเปลืองมาก เลเวลสิบห้าเช็คเกรดบอล โอ้เจอปิกาจูแล้ว แต่ก็คุ้มนะครับ เจอปิกาจูเร็วมาก ปิกาจู เจอปิกาจูแล้วครับ โอ้โห ดูน่ารักชิบหาย เลเวลเท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาเร็วบูม
เลเวลเยอะไหมฮะ ดูสิครับ
เก็บยัง เก็บปิกาชูยัง
เลเวลยี่สิบครับ ต้องใช้เกรดบอล มาเลยครับ ปิกาจู เอ้า ไม่ได้ ต้องใช้อัลตร้าบอลครับ เกรดบอลคงเอาไม่อยู่ เอาปิกาจูบินหนีเฉยเลยเฮียอะไรวะ แต่ปิกาจูตัวอื่นก็ได้ โอเคครับ อัลตร้าบอล โอ้ไปจับไรชูดีกว่า ผมเจอไรชูหนึ่งตัว ผมต้องจับมันให้ได้ ไรชู
เต็มเลยครับ
โอเค
เต็มเลยอ่ะดูดิ เต็มเลยอย่างว่างเปล่า
ผมจะไปจับไลชูผมเจอไลชูสองตัวแล้วครับ ผมจะจับมันให้ได้เพราะนี่คือร่างยุทธการครับสุดยอดครับ อันตราบอล ได้ได้ ไปเลย ได้ไรชูแล้วครับโอ้โหโค้งกับอันตราบอลจริงๆโอเคนี่ฮะไรชูของเรา ไรชูฉันเลือกได้ อ๋อนี่ฮะเท่สุดๆโอเคเก็บ เราไปจับปิกาจูของเราดีกว่า โอเคแมวน้ำเราไม่สน เราจับปิกาจู ก่อนอื่นเราจับคานาปี้ ใช้เกรดบอล เหลือเท่าไหร่มันไม่บอกเราเก็บ เก็บสิครับ เก็บครับ
อืม
ได้แล้วฮานาปี้ ฉันได้ฮานาปี้แล้ว โอเคผมจำแล้วก็ปิกาจู ไม่ไปจับขาแม็ก ไปเลยโปเกมอนไม่แน่ สู้มัน เลเวลสี่สิบสี่ครับ ไลชูของเรา โอ้โห จะสู้เราได้ไหม จัดการมัน โอเค เราจะไปจับ ขาแม็ก ทรี จะได้ไหมครับ
อืม
ลุดครับอะไรกันเนี่ย ขาแม็กลุดครับจับได้แล้วก็จับคาแม็กได้แล้ว โอเคครับจับคาแม็กครับ
ขึ้นแล้ว
ได้คาแม็กมาแล้ว มาดูคาแม็กของเรา ไปเลย โอ้โหตัวเริ่มใหญ่มาก ปิกาจูนายเจออันตราบันเลเวลสี่สิบแปด ฉันจะจับได้ไหม
บีกาจู
เพราะไลชูของฉันมันแค่เลเวลอุ้ยจับได้แล้วครับ อันตราบอลมีถึงเลเวลห้าสิบผมจับปิกาจูได้แล้ว นี่ครับผมมีเริ่มแรกครับ สติคานี้ นี่ฮะคุณยังไม่เห็นหน้าตามันใช่ไหมฮะมันสติคานี้หน้าตาแบบนี้ฮะ ที่สอง ก็จะมาครับโอ้โห หน้าตาสวยมากตัวที่สาม อ้าวค้าง โอเคครับ เมื่อกี้มันค้างนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวครับกลายเป็นฟูจิกิบาเนะฮะ โอเคเราเจอปิกาจู จับดีไหม จับครับ มาเลยปิกาจู นายเป็นของฉันแล้ว โอเคครับ
ทำไมยังไม่เคยเห็นหัวผมทิ้งสักที
พวกเราไปจับคาแม็ก คาแม็กมันต้องใช้ ครับไม่ได้ครับโอ้โห จะได้ไหมจะได้ไหม หลุดครับ ต้องใช้เกรดบอล โอเคเราได้คาแม็กมาแล้ว คาแม็กนายเป็นของฉันโอเคครับเราได้คาแม็ก โอ้โหตกใจหมดเลยฮะนึกว่าจะไม่ได้ฮะ โอเคต่อไปเป้าหมายของเราไรชู ก่อนอื่นครับต้องใช้ เดี๋ยวเบ้า เดี๋ยวหันตัวเลือกครับ ตัวนี้ เลเวลเท่าไหร่ สิบสองเลยฮะ โอเคผมจับไรชูได้แล้ว โอเค อาเจ๊ ผมไรชูพวกนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวลสิบครับเลเวลสิบสอง จับตัวนี้ก็ได้ครับ จับครับ โอเค โอเคได้ไรชูมาอีกตัวนึงครับพวกเราได้ไรชูสองตัวครับ ตัวนี้เลเวลสิบสองอีกตัวนึงครับ พวกเราจะอัญเชิญออกมาสองตัวรวดครับ ผมว่าเดี๋ยวฮะตัวนี้เลเวลสิบสองตัวนี้เลเวลสิบผมไม่เอาครับ มันกากครับมันกากรู้จักปะครับมันกากครับ มันกากครับมันกากพวกเราต้อง ตกลง ตกลงไม่เอาจ้ะ ไม่เอาครับไม่เอา เดี๋ยวฮะผมจะเอาใหม่ โอเค เอาครับพวกเรามาจับพี่ชู
ไอ้บิ๊ก
ปิกาจูเราจับไม่ได้ เราจับปิกาจูเราจับพี่ชูครับ
เสียบมันไหม ก็น้องก็ชาติเมียอยู่
ได้พี่ชูมาแล้ว โอเค มาเลยพี่ชู
มันไปทำงานบอกว่า
อันนี้ฮะ ตัวสมุดโปเกมอนครับ โอ้พี่ชูพลังไฟฟ้า โอเค
นั่นนั่น
ค้างอีกแล้วครับ โอเคเมื่อกี้มันค้าง มาพวกเราถึงวิธีสอนลงกันแล้วครับ เริ่มแรกฮะ คุณต้องมีนะ อย่างแรกที่คุณต้องมีฮะ นั่นคือ นะฮะ BlockLauncher ฮะ แล้วก็ นะฮะ
บอกกับเกมดิดูนี่ โอ้โห
อัดลง YouTube ไปละ
บอกกับเกมมันบอก
ไม่ยัง ยิ้มเลย ไพ่เนี่ยไพ่ ไพ่
ยายพ่อน ยายพ่อนถากหญ้าปักปักอยู่ผุน
จะไพ่เนี่ย
อุ้ย นั่นแมทแม่อ้อนคือแมทไอ้พุ่ม
เป็ด
แสนน่ะเล่นได้
ไปเรียนห้อง
อะไรดูอะไรนะหน้าบ้าน
นะฮะให้คุณกดเข้าไปใน อะไรอะ โปเกดอย โปเกดอยพีซี
ไปฟัง
แล้วให้คุณกด play นะฮะ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ รอมันโหลดแป๊บนึง ถ้ามันโหลด เราขอตัดคลิปตอนมันโหลดเสร็จก็ได้ฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลด mod เสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จนะฮะ มันจะเป็นสีขาวๆ ให้คุณกดครับ ที่มันมี W ขึ้นตัวแรกนะฮะ กดตรงนั้นฮะ นั่นนะฮะ แล้วคุณก็เข้าที่ บล็อก อะไร BlockLauncher นะฮะ แค่นี้ฮะ อุ้ย เผลอไปเข้าแหวกเนียว โอเค บ๊ายบายครับ